สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม นะครับ ก็วันนี้มีบวกขึ้นมาเกือบ สอง จุดนะครับ เออ <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ <coughs> แต่ว่า ก็ไม่อยากลงนะครับ ไม่อยากให้หลุด หนึ่งพันสองร้อย นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่า เอ๊ะ เซ็ตเนี่ยมีแนวโน้มหลุด หนึ่งพันสองร้อย หรือเปล่านะครับ โอเค หุ้นที่เราจะนำมาวิเคราะห์กันนะครับ ก็จะมี STGT KBANK STA PTT SCC AOT CPALL NER IVL PTTEP นะครับ มาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนเนาะ เซตก็มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย ก็จะไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด นะครับ ช่วงนี้ก็ เอช เอ ยังเป็นสีแดงนั่นหมายความว่าอะไรก็ยังมีโอกาสลงต่อนะครับ เราจะยังไม่มองว่าเขาจะกลับตัวจนกว่าเขาจะเปลี่ยนสีนะครับ โอเค หุ้นตัวแรกที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับก็คือ PTTEP PTTEP ก็เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ มีโอกาสลงไปทดสอบที่ เจ็ดสิบห้า บาทมากกว่าขึ้นไปทดสอบที่ แปดสิบห้าบาทห้าสิบ นะครับ ก็ไม่ควรมีของเนาะ ตัวถัดไป IVL ก็เป็น ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ ยี่สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ถึง ยี่สิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ ก็อย่างที่วิเคราะห์ไปเมื่อวานนะครับ ว่าเขามีโอกาสลงมาต่อนะ ก็มีโอกาสลงไปที่ ยี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวถัดไป NER NER ตอนนี้ก็ขึ้นไปทดสอบ สี่บาท สามสิบหก แล้วนะครับ ไม่สามารถผ่านได้ก็ลุ้นนะครับ ขอให้เขาผ่านให้ได้แล้วกัน ถ้าผ่านไปได้ก็จะไปที่ ห้า บาทนะครับ ตัวถัดไป CPALL ก็แหมยังไม่อยาก ยังไม่อยากลงต่อนะ อยากแบบเอ้ยอยากเกาะอยู่ที่บริเวณ ห้าสิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ก่อนนะ ก็ลุ้นนะครับ ขอให้เขายืนได้ ถ้ายืนได้เขาก็จะ มีโอกาสขึ้นไปที่ หกสิบ บาทนะ แต่ว่าถ้ายืนไม่ได้เนี่ยก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ ห้าสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ไม่ควรมีของเนาะ ตัวถัดไป AOT ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีโอกาสลงไปทดสอบที่ ห้าสิบสอง บาทมากกว่าขึ้นไปทดสอบที่ ห้าสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะ ก็ไม่ควรมีของนะครับ ถ้ารักถ้าชอบเขาจริงๆก็มารอข้างล่างล่างเลยนะ มาดูนู่นอ่ะ สี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์รับอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ารับไม่อยู่ก็รอต่อไปนะครับ ตัวถัดไป SCC อ่า เปลี่ยนนะครับ มีสัญญาณการกลับตัวนะครับ เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวเลยนะ เออ นะครับ สงสัยขึ้นจะขึ้นมารอตัวลูกหรือเปล่านะครับ ที่กำลังจะเข้าตลาดนะ ยังไงก็รอดูละกันนะครับ โดยก็ลุ้นนะครับ ขอให้เขายืนเหนือ สามร้อยสี่สิบสอง ให้ได้นะครับ เพื่อจะขึ้นไปทดสอบที่ สามร้อยห้าสิบสอง นะ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ก็ไม่ไม่ควรเทรดนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเขายืนเหนือ สามร้อยห้าสิบสอง ได้ค่อยพิจารณาการเทรดนะครับ ตัวถัดไป PTT ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ถ้าตอนนี้ก็ยังเกาะเกาะอยู่นะ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสหลุดนะ เพราะว่า เอช เอ ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ ถ้าหลุด สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า แนวรับถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ตัวถัดไป STA อ่า อยากขึ้นไปทดสอบแล้วนะครับ ขึ้นไปแปะละ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ คือ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะ แต่ว่าก็แหมยังลุ้นอยู่นะครับ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ได้นะ หรือขึ้นไป สามสิบสาม เนี่ย ก็มีโอกาสไปต่อที่ สามสิบหก นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไป ส่วนคนที่ไม่มีของก็รอให้เขายืนเหนือได้ก่อนละกันนะครับ KBANK เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ มีแนวรับอยู่ที่ สามสิบสาม นะ ยังไม่อยากหลุดนะครับ ถ้าหลุด สามสิบสาม ก็มีโอกาสลงไปต่อที่ หกสิบสี่ นะครับ ไม่ควรมีหุ้นแบงค์ตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ควรมีเลยนะ เออ นะครับ ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ ไม่ต้องไปชอบของถูกนะ เพราะแบงค์เนี่ย KBANK นี่ลงมาจาก สองร้อย มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ตัวถัดไป STGT นะครับ ก็เป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะ ในกรอบ หกสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ถึง เก้าสิบ บาทนะ ถ้าสามารถยืนได้แบบแข็งๆเนี่ย ก็จะไปต่อที่ เก้าสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เออ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ เนาะ โอเค วันนี้ก็คงหมดประมาณนี้นะครับ Most Active สิบ ตัวนะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ